สวัสดีค่ะผู้ปกครองและสวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูโมในรายวิชาภาษาไทย เรื่อง หลักและวิธีการอ่านโคลงสี่สุภาพค่ะ สวัสดีค่ะผู้ปกครองและสวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูโมในรายวิชาภาษาไทย เรื่อง หลักและวิธีการอ่านโคลงสี่สุภาพค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ เพื่อให้นักเรียนรู้และเข้าใจเกี่ยวกับหลักการอ่าน แบบสัมผัสเสียง ฉันทลักษณ์ของโคลงสี่สุภาพได้ถูกต้องค่ะ ค่ะ ต่อไปเด็กๆนะคะ มาดูความหมายของฉันทลักษณ์กันนะคะ ฉันทลักษณ์หมายถึง ลักษณะบังคับของคำประพันธ์ไทย วิธีร้อยกรอง ถ้อยคำ หรือเรียบเรียงถ้อยคำขึ้น ตามลักษณะบัญญัติแห่งฉันทลักษณ์ เรียกว่าคำประพันธ์ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูว่าคำประพันธ์นั้นคืออะไรกันนะคะ คำประพันธ์คือถ้อยคำที่ได้ร้อยกรอง หรือเรียบเรียงขึ้น โดยมีข้อบังคับ จำกัดคำและวรรคตอน ให้รับสัมผัสกัน เกิดความไพเราะ ตามกฎเกณฑ์ที่ได้วางไว้ในฉันทลักษณ์ค่ะ ค่ะ ต่อไปเด็กๆมาดูแบบบังคับฉันทลักษณ์โคลงสี่สุภาพกันนะคะ อันนี้คือหน้าตาของ ฉันทลักษณ์โคลงสี่สุภาพนะคะ ซึ่งมีการ บังคับนะคะ เสียงวรรณยุกต์นะคะ เอกเจ็ดโทสี่นะคะ และมีสัมผัสระหว่างวรรคนะคะ จากเส้นที่โยงนะคะ ไปหาแต่ละคำนะคะ แต่ละวรรคในบทนี้นะคะ ซึ่งมีหนึ่งบทนั่นเอง ค่ะ เมื่อเด็กๆดูลักษณะหน้าตาของโคลงสี่สุภาพแล้วนะคะ นักเรียนก็นะคะ มาเรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับรายละเอียดนะคะ ของฉันทลักษณ์โคลงสี่สุภาพกันนะคะ ข้อที่หนึ่ง หนึ่งบทมีสี่บาท หนึ่งบาทมีสองวรรคนะคะ สอง วรรคหน้าของทุกบาทมีห้าคำ วรรคหลังของบาทที่หนึ่งและบาทที่สามมีสองคำค่ะ ข้อสาม วรรคหลังของบาทที่สี่มีสี่คำค่ะ ค่ะ มาดูข้อสี่กันต่อเลยนะคะ ข้อที่สี่มีตำแหน่งสัมผัสตามเส้นโยงค่ะ ข้อที่ห้าบังคับรูปวรรณยุกต์เอกเจ็ดโทสี่ตำแหน่งนะคะ ข้อหกวรรณยุกต์เอกและโทในบาทที่หนึ่งสามารถสลับที่กันได้ค่ะ ค่ะ ต่อไปเด็กๆนะคะ มาเรียนรู้วิธีการอ่านออกเสียงตามแบบบังคับฉันทลักษณ์โคลงสี่สุภาพนะคะ ข้อหนึ่ง นักเรียนออกเสียงให้ถูกต้องตามอักขระวิธีการอ่านนะคะ ข้อสอง อ่านออกเสียงทำนองเสนาะค่ะ ข้อสาม แบ่งวรรค สาม สอง สอง ในบาทที่หนึ่งและบาทที่สามและบาทที่สี่วรรคแรกค่ะ ข้อสี่ บาทที่สี่วรรคท้ายแบ่งเป็นสอง สองนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ครูโมจะยกตัวอย่างการอ่านโคลงสี่สุภาพ ตามแบบฉันทลักษณ์การอ่านโคลงสี่สุภาพนะคะ มาฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ เสียงลือเสียงเล่าอ้าง อันใด พี่เอ๋ย เสียงย่อมยอยศใคร ทั่วลา สองคือพี่หลับไหล ลืมตื่นหรือพี่ สองพี่คิดเองอา อย่าได้ ถามเพื่อง จากนิลิตพระลอค่ะ ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ ครูโมก็ขอเป็นกำลังใจให้เด็กๆทุกคนนะคะ สู้ๆค่ะ